สวัสดีเจ้าทุกคน วันนี้จะปามาแกะทุเรียนนะเจ้า อันนี้เป็นทุเรียนจากสวนพี่สาวนะเจ้า อันเป็นทุเรียนที่เปิ้นปลูกมาดูแลมาประมาณห้าปีแล้วเจ้ากำลังออกลูก ปีนี้เป็นปีแรกนะเจ้า ลูกกำลังพอเหมาะพอดี บ่ปอใหญ่เท่าใดนะเจ้า หม้อแก่นโลโลปลายนะเจ้า แต่เนื้อเปิ้นดีนะเจ้า เนื้อเนื้อดีเนื้อแน่น กรอบนอกนุ่มในนะเจ้าแก่นนี้นะเจ้า วันนี้ก็คือ แกะมาละน้อยแล้วเจ้าเพราะมันเป็นอันนี้นัก อันนี้จะแกะภูนี้ให้ดูนะเจ้า อันนี้ก็เป็นมือใหม่อยู่นะเจ้าบ่เคยแกะสักกำเตื้อนะเจ้า เตื้อนี้เป็นเตื้อแรกอยู่นะเจ้า อันนี้ส่วนพี่สาวจะอยู่ที่อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า อันนี้พี่สาวเปิ้นดูแลอย่างดีเลยนะเจ้า นี่เลยนะเจ้า โอ้ยมันติดที่ไหนนี่ อู้อู้อู้ ครั้งแรกนะเจ้าจะทุลักทุเลหน่อยเจ้า บ่เคยปอกบ่เคยแล้วบ่ได้แกะสักกำเตื้อเจ้า นี่นะเจ้า ภูงามๆเจ้า เต็มเลยนะเจ้า อันนี้จะเป็นกรอบนอกนุ่มในนะเจ้า กลิ่นหอมขนาดเลยนะเจ้า หอมหอม นี่เจ้า ภูเต็มเนื้อแน่นเลยนะเจ้า โอ้แกะยาก นี่เจ้า เดี๋ยวลองดูแหมอันนะเจ้า ออกปีแรกออกบ่ค่อยนักนะเจ้า แต่ก็มีเปิ้นหนึ่งก็เปิ้นมาจับจองกันหมดเลยนะเจ้า มีเจ้าของกู้ลูกกู้แก่นละเจ้า นี่เลยเจ้า นี่เจ้า แน่นๆเลยนะเจ้า กรอบนอกนุ่มในนะเจ้า หอมขนาดเลยนะเจ้า นี่เจ้า หอมขนาดเลยเจ้า มามาเจ้า มากินทุเรียนตัวกันนะเจ้า ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสามพี่น้องชาแนลตัวนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า